โอเค เดี๋ยว muping จะสอนการติดตั้งโปรเจกต์ เปิด Terminal ขึ้นมา กดตาม muping เลยตรงนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง cd desktop อย่าลืมเว้นวรรคนะ แล้วกด enter ต่อมาเป็นการสร้างโฟลเดอร์ใน desktop ใช้คำสั่งตาม muping ได้เลย mkdir แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่อยากจะตั้ง ตั้งตาม muping ได้เลย myreact ต่อมาเราจะเข้าถึงโฟลเดอร์นั้น ใช้คำสั่ง cd เว้นวรรค แล้วก็ my dash react ตามชื่อที่เราตั้งไปตอนแรก เราได้แล้ว ต่อมาเราจะมาสร้าง next project กัน โดยใช้คำสั่ง npx เว้นวรรค create dash next dash app at latest เขียนตาม muping ได้เลยตรงนี้ แล้วกด enter รอ มันจะมีอันนี้ให้สร้างไฟล์ชื่อใช้จุดได้เลย เลือกหัวข้อตาม muping ได้เลย โดยใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ด ซ้ายขวาในการเลือก มันจะมี yes หรือ no ก็เลือกตาม muping ได้เลยตรงนี้ กด enter ไปเรื่อยๆเลย เลือกแล้วก็กด enter รอจนโปรเจกต์ install เสร็จ นี่เราก็จะได้ next project แล้ว